ครับ
ในวันนี้ฉันถึงรู้ดี
ทนบ่ทนเดี๋ยวก็มาทะเบิ่งกันเอาครับพี่น้องเพราะว่า
ย้อนเวลากลับมาไม่ได้
โอ้โหว่าที่ ได้จักซ้ำใดล่ะ
โธ่เอ้ยโชคชะตา
นะครับ ราคากับ
เล่นตล
พอฟัง
ก
แต่ว่าคุณภาพบ่ทันได้ฮู้ครับ
ลืมตาตื่นมองฉันอีกครั้ง
แต่ว่าเห็น
จะบรรเลงเพลงให้เธอฟัง
ทีมงานรถดำทั้ง ในเมืองเดชว่าใส่ได้ทนอยู่ก็เลยลองเบิ่งซื่อครับ
ให้เหมือนเคยดัง วันรักที่เราพบกัน
ถ้าซื้อของเชียงกงตกอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับของถอด
ในวัน
นะครับ
นี้ฉันถึงรู้ดีย้อนเวลากลับมาไม่ได้
นี่ครับ เรียบร้อย
โธ่เอ้ยโช
ไปไปนะ
คชะตาเล่นตลก ลืมตาตื่นมองฉันอีกครั้ง
เดี๋ยวหน้าเราจะใส่เผากลางครับวันนี้
จะบรรเลงเพลงให้เธอฟัง
มาเบิ่งอินดี้ครับ โอ้ย
ให้เหมือนเคยดัง วันรักที่เราพบกัน
หมุดครับหมุดกี่กูกี่กวงอยู่นี่แหละผู้เดียว ฮะ ขาดยังวะผมก็ลืมถือมาให้